สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เจดีย์หกหว้า หรือเจดีย์ศิลา ซึ่งชาวนครศรีธรรมราชเชื่อกันว่า เป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมอัฐิ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อท่าน มาไหว้ พระบรมธาตุนครศรีธรรมราช แล้ว เดินออกมา ท่านก็เลี้ยวขวา หรือไปทางทิศใต้ผ่านวิหารธรรมศาลา ก็จะถึง เจดีย์หกหว้า มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราช ประดิษฐานอยู่ด้านหน้า เดิมทีเดียว เจดีย์หกหว้านี้ จะอยู่บน ลานทรายมีต้นหว้าปลูกล้อมรอบไว้6ต้น ต่อมามีภาคเอกชนได้มาสร้าง พระบรมราชานุสาวรีย์ประดิษฐานไว้ มีการ ปลูกต้นหว้าล้อมไว้6ต้น มีต้น ใหญ่ซึ่งดูจะมีอายุ มากประมาณ200กว่าปี ปลูกต้นหว้า6ต้นนี้ตามสำเนียงของชาวปากใต้นครศรีธรรมราช หกว่า เจดีย์หกว่าหมายถึงว่าโกหกว่าเป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมอัฐของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เจดีย์ศิลาหินแกรนิต มีลวดลายแบบจีน ตามประวัติสร้างโดยเจ้าพระยานครศรีธรรมราช น้อยกลาง ซึ่งเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช สมัยรัชกาลที่3ถึงรัชกาลที่4เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน แก่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งได้ มีคุณูปการต่อวัดพระมหาธาตุ ซึ่งพระองค์ได้มาซ่อมแซม วัดพระมหาธาตุเมื่อครั้งปราบชุมนุมเจ้านคร และชาวนครศรีธรรมราชเชื่อกันว่า ภายในเจดีย์องค์นี้ได้เก็บพระบรมอัฐิ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เจดีย์องค์นี้ เจ้าพระยานครได้สั่งมาจากเมืองจีน จึงมีลักษณะที่ต่างจาก เจดีย์ องค์อื่นๆในวัดพระมหาธาตุนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นลักษณะแบบปูนปั้น ตามตำนานความเชื่อของชาวนครศรีธรรมราช เชื่อกันว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ไม่ได้ถูกประหาร แต่พระองค์ท่าน ได้มาบวช อยู่ที่ถ้ำ หลังวัดเขาขุนพนม นั้นถ้าท่านเดินต่อไปด้านทิศใต้และ ไปที่สวนพุทธิสาร ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียว สำหรับ ฝึกวิปัสสนา ของวัดพระมหาธาตุ ท่านเดินไปจนสุดท้ายสวน ก็จะพบ พระบรมราชานุสาวรีย์ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในเพศบรรพชิต หรือพระภิกษุ ซึ่งมีตำนานหรือเรื่องเล่าจากรุ่นสู่รุ่น ของชาวนครศรีธรรมราช และมีสถานที่สำคัญ เกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่นครศรีธรรมราช ซึ่งผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่ และเรื่องเล่าตำนานต่างๆในคลิปต่อไป บริเวณแห่งนี้ ถัดไปก็จะเป็น อนุสาวรีย์ของพระเจ้าศรีธรรมโศกราช พระนางเลือดขาว และเจ้าชาย ทันทกุมาร เจ้าหญิงเหมชลา ซึ่งเป็นตำนานว่าเป็นผู้นำพระธาตุจากลังกามาไว้ที่หาดทรายแก้ว หรือนครศรีธรรมราชแห่งนี้ ครับ กดติดตามและกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปต่อไปผมจะพาไป เยี่ยมชมสถานที่ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ ยกทัพเรือ และจอดพักทัพ ที่คลองท่าซัก บริเวณวัดคงคาเลียบก่อนจะเข้า สู่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชตามตำนานท้องถิ่นต่อไปครับ